ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
แอฟทักษอรโพสต์ซึ้งข้อความประทับใจถึงคุณแม่นนกุลทำเอาแฟนคลับยิ้มตาม ก็เรียกว่ายังคงเป็นความอาลัยรักที่หลายๆคนนะคะ มีต่อคุณแม่แพ็คแฮนะคะ คุณแม่ของนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ถึงแม้วันนี้เนี่ยได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ แต่คุณแม่เนี่ยยังอยู่ในความทรงจำของคนในครอบครัว และก็คนรอบข้างเสมอค่ะ รวมไปถึงนางเอกสาวแอฟทักษอรแฟนสาวของหนุ่มนนกุลนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยได้ออกมาโพสต์คลิปรวมถึงโมเมนต์ความประทับใจที่มีต่อคุณแม่แพ็คแฮลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความสุดซึ้งเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่แพ็คแฮหรือว่าวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุครบ หกสิบห้า ปี โดยมีใจความว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้วสุขสันต์วันเกิดค่ะคุณแม่ คนแรกที่โทรหาแอฟตอนแผ่นดินไหว หนึ่งในคนแรกๆที่แสดงความยินดีกับทุกความสำเร็จของแอฟและปีใหม่ คนที่กดไลค์ให้แอฟทุกรูป แอฟคิดถึงพลังดีๆ โดยเฉพาะพลังของความห่วงใย ใส่ใจคนรอบข้าง และความเข้มแข็งของคุณแม่ค่ะ คิดถึงบทสนทนาของเรา คิดถึงวันที่คุณแม่เนี่ยพาแอฟไปหาหมอ คิดถึงวันที่มาเยี่ยมไข้กันทั้งครอบครัว ขนกันมาทั้งรังนก ผลไม้ คิดถึงของบำรุงมากมายที่ส่งมาตลอดด้วยความห่วงใย แม้ในเวลาปกติสบายดี แอฟพูดเสมอว่าน้ำทับทิมฝีมือคุณแม่อร่อยที่สุดเลยค่ะ ถึงวันนี้เลยได้รู้ว่าไม่ใช่แค่แอฟ มีคนอีกมากมายที่ได้รับความรักความปรารถนาดีจากคุณแม่ แอฟดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นค่ะ แอฟขอขอบคุณคุณแม่สำหรับความรักความห่วงใยที่คุณแม่มีให้แอฟ แล้วก็ครอบครัวเสมอมานะคะ รักและเคารพคุณแม่ค่ะ หลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปด้านแฟนหนุ่มนนกุลนะคะ ก็เข้ามาส่งหัวใจสีขาว รวมไปถึงพี่ลูกน้ำเพ็ญพิชชาสันตินธรกุลนะคะ พี่สาวของหนุ่มนนกุลที่เข้ามาตอบกลับว่า ขอบคุณพี่แอฟมากๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจที่สำคัญของคุณแม่มาตลอด Love you และน้องนุ่นพิชชานะคะ ที่เข้ามาตอบกลับว่า ขอบคุณพี่แอฟมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆอย่างจริงๆ ส่วนน้ำผลไม้ของคุณแม่ เดี๋ยวหนูจะเป็นคนทำให้เอง แต่ไม่รู้จะอร่อยไหมนะคะ รวมไปถึงแฟนคลับนะคะ ที่เห็นโมเมนต์น่ารักของแอฟนนกุลนะคะ ต่างเข้ามาชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจมากมาย อาทิ ทุกอย่างคือชะตาฟ้ากำหนดให้สองครอบครัวมาเจอและรักกัน ขอบคุณโชคชะตาค่ะ ขอบคุณวันเวลาที่ทำให้ครอบครัวดีๆสองครอบครัวมาเจอแต่สิ่งสวยงามด้วยกันนะคะ ทำบุญร่วมกันมาชาติที่แล้ว ชาตินี้จึงได้มารัก แล้วก็มีวันเวลาที่ดีร่วมกัน คุณแม่คงภูมิใจ แล้วก็มองลงมาอย่างมีความสุข คุณแม่กับพี่แอฟช่างเหมือนกันจริงๆ เรื่องใส่ใจคนรอบข้างก่อนตัวเองเสมอ ขอบคุณพรหมลิขิต รู้เลยว่าทำไมคุณแม่ถึงถูกชะตาและก็รักพี่แอฟเหมือนลูกสาวอีกคน เพราะว่าพี่แอฟเนี่ยคล้ายคุณแม่ คือดูแลคนรอบข้างดีเสมอ คิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองตลอด อดทน จิตใจดี ไม่ว่าอะไรเข้ามาในชีวิต จิตใจแกร่งเหมือนคุณแม่เลย เข้าใจแล้วว่าคงมีบุญร่วมกันถึงได้มารักแล้วก็อยู่ด้วยกัน ขอให้เข้มแข็งแล้วก็อดทนเหมือนคุณแม่นะคะ ท่านคงอยากเห็นลูกๆ แล้วก็คุณพ่อมีความสุข take care นะคะ ความอ่อนโยนของคุณแม่ ความน่ารักของคุณแม่ ความเอาใจใส่ทุกคนของคุณแม่ ความเป็นคนดีของคุณแม่ มีอยู่ในตัวแอฟทั้งหมด จับมือและเคียงข้างกันไป ไม่ว่าทุกข์หรือสุข ยามเจ็บไข้ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดชีวิต เวลาของชีวิตมีไม่เท่ากัน ใช้เวลาทุกนาทีเพื่อรักกันนะคะ ไลค์สุดท้ายของ ไอ จี นี้ที่คุณแม่คุณนนกุลกดไลค์คือ คลิปของพี่แอฟเลย ทั้งคลิปทั้งเพลงประกอบร้องไห้เลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ